ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ มานะวันนี้มาอยู่ที่มุกดาหารครับ มา หาคนดังครับ มาเล่นกับคนดัง นะเป็น อยู่แถวแถวไอ อำเภอเมืองนะครับ ตรงนี้เป็นอำเภอเมืองอยู่บ้านกุดแค่นะฮะบ้านกุดแค่ อำเภอเมืองครับตำบลอะไรไม่รู้นะฮะนี่โรงเรียนกุดแค่ใต้ครับเข้ามาในซอยเลย นะ เป็นร้านววัฒนาอะไหล่ยนต์นะฮะ ใครเคยเห็น ในทีวีบ้างในข่าวนะ ในข่าว ที่เป็นข่าวเยอะนะ ที่มีเอสนาแกนะฉายาเอสนาแกชอบไป ตรวจสอบพระนะฮะนี่เดี๋ยวมาเจอตัวจริงเลย นะตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ร้านตัดชำแหละรถเหมือนผมนี่แหละนะฮะ นี่ใครรื้อขายอะไรก็รื้อขายได้หมดทุกชิ้นส่วนนะครับ อยู่นี่ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหม เนี่ยมีอะไรรถอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับ ใครอยู่เขตมุกดาหารนะ แถวแถวนี้นครพนมพวกนี้ก็แวะเข้ามาดูได้ครับ ไม่รู้อยู่บ้านไหมนี่ ส่วนมากไม่ค่อยอยู่ ไปหาตกปลาแล้วมั้งนี่ เนี่ยอะไรโอ้โหเยอะแยะเลย มัน รถอยู่ ไปเดี๋ยวไปดู เอาไว้เย็ดไปไหน โอ้นี่ครับอะไรเต็มเลย
ครับผม
ซื้ออะไรนะครับ
โอ้ได้ตีนกูแล้วห่าง เอาอย่างมาไหน
ฮะ
มาไหน ฮะ
นครพนม
มึงไปเอาอย่างไรก่อน
เอารถ
ไปแล้ว
เงยสอนครับเมื่อแล้ว
ฮะ
สอนครับเมื่อแล้ว
กินข้าววะนี่
วัวกินแล้ว โอ้ไทเกอร์ดีฟูดี มึงไม่ค่อยได้รถเข้ามาบ่เนี่ย
ฮะ
ไม่ค่อยได้รถเข้ามาติ
มึงว่ายังบ่ได้รถอยู่เลย
ฮะ
มึงบ่ได้รถอยู่ก็ขายออกมาอยู่เนาะ
no
แล้วอยู่เก็บไว้
โอ้โหมีแต่เศษเหล็กทั้งนั้นเลยเนี่ย
ฮะ
มีแต่เศษเหล็กทั้งนั้นเลย เก็บไว้ทำไมเนี่ย อะไรครับมัน ใครหาอะไรอยู่มานี่เลยครับ มุกดาหารส่วนมากจะมีรถเล็กนะรถเล็กพวก กระบะเก๋ง พวกนี้ครับรถตู้พวกนี้นะ คล้ายๆกับของผมที่อยู่ห้วยผึ้งแหละแต่ของผมไม่ค่อยได้รื้อไว้อย่างนี้ ของผมจะตัดเลย ของผมจะไว้ให้เขาแกะนะฮะในเบอร์โทร เบอร์ข้างล่างนะเบอร์ข้างล่างก็ได้ครับ ขึ้นป้ายเสียสรรพากรวะเนี่ย ฮะ
มึงหามึง
ฮะ
มึงมาเล่น
โอ้โห
โอ้ฮอน ฮอนเด้รถใหม่เลย
รถยัง
เออแวนนะ
รถยัง
เออแวน
นี่ยังนี่
นี่เหรอ
โอ้ผมมีเวียกมีงานไปหาแต่ตกป่าติมึง
เรื่องของกู
ฮะ
เรื่องของกู
เนี่ยมึงเนี่ยอย่างนี่
เนี่ยโอ้ย
ฮะ
เนี่ยโอ้ย
โอ้ บอมีแต่บอดีๆตัวนี้ไหม
มึงอย่ามาซื้อกูใช้แล้วกัน
ฮะ
มึงอย่ามาซื้อกูใช้แล้วกัน
ซื้อไซ
มึงอย่าซื้อเนี่ยกูไปใช้แล้วกัน
เอาคันนี้ยังบ่ตัดอยู่บ่รถยกมึงเนี่ย
ฮะ
ยังบ่ตัดเตี๋ย ไม่
แค่กูหักมาหนองคายกูจำอยู่ ไม่ซื้อ
โอ้หักครึ่งป่ะนี่
กูเลยหักเถอะ
พูดนะคันซีหักดามมาสั่น
มึงบริหักเถอะกับบ้ามันโต มึงมาหน่อย
หัวหน้าสอนเมื่อแล้วหัวหน้าสอนเมื่อแล้ว
ย่าง
โอ้รถยกกับ
ไปเนี่ยไปหมอ
เละเละ
อันกินไงวะเนี่ยกินน้ำกินอะไรวะ
บัวบัวเมื่อแล้วแวะมาสิ
กินข้าววะ
บัวกินแล้ว นี่เดี๋ยวจะเมื่อแล้วก็จะ
มึงกินหมาวะ
แวะไปซื้อหมูย่อ
ฮะ มึงกินหมาวะ
ปั๊มติ๊ก
เกิดกินหมาได้นี่ เออไปเลยครับไปเลยไปเลย
ยังจะไปฉีดเบสติป่ะนี่
บ่นะ กูมักไว้หาได้ขาย
โอ้โห
เดี๋ยวมันก็ได้ขาย
ขายเหยื่อนะ โอ้นะครับ คาบงคาโบ วินรถยกห้างอะไรได้นี่ตัวนี้ โชค อะไรเยอะนะครับแกะ ลองมาดูครับ มันเข้ามาในซอยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยนะเท่าไหร่ นะพวกปั๊มปั่นไฟเวอร์ เข้ามาในซอยมันก็เลย คนอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ต้องลูกค้าประจำ เอ๊ะพลาสติกมึงบ่ขายบ่ดิ มึงก็มึงบอกขายบ่มีคนถามซื้อดีอยู่ดิ พลาสติกนี่เหรอ
ว่ามาซื้อกูนะ
บ้ามันมีอยู่
นี่อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้
แต่มันบอกให้เอาเหล็กออกให้เบิร์ดเด้ พวกคอนโซลพวกอย่างมันซื้ออยู่แต่มันว่าไอ้พวกน็อตพวกอย่างมันบ่เอาเด้ถ้ามันติดมาน่ะ ดีแม็กครับ นะแยกแบบนี้ก็นานครับกว่าจะได้ขายหมดนะ ขายเป็นชิ้นนะครับต้องหาแบบ อันนี้จริงๆนะฮะถึงจะ ใส่รถผมได้ไหมเนี่ยปั๊ม ขาด โอ้จมแล้วปั๊มขาดพังแล้ว ดีแม็กข้าวหลามตัด ฮะ แวน นี่หยัง รถตู้นะ รถตู้นะ โอ้ห่างป่านนี่ โอ้บิ๊กเอ็มครับ บิ๊กเอ็มแคป เอาแหนบมาขึ้นข้างบนด้วย โอ้ แวนนิสสัน คาราแวน โอ้เกียร์ เครื่องยัง โอ้มันก็ตัดอย่างเดียวแล้วเนี่ย ตัดอย่างเดียวแล้ว27
ตัดยัง รถมันขี่ได้อยู่ไหม
27เครื่อง27ป่ะ เครื่อง27มันขี่ได้อยู่จะไปหยัง แล้วแต่ละวะ แล้วแต่คนหาละ อ๋อมันดีโอ้เครื่องแต่รถสภาพมันเขาจะไปแล่นอย่างไรนี่ แต่เราเป็นหลังคาสูงนะครับตัวนี้นี่ โล่งโปร่งสบาย นิสสันเครื่อง ดีเซลนะ
ตาเถื่อนเดี๋ยวนี้เนี่ย ฮะ ตาเถื่อนเดี๋ยวติด รถสวย เป็นร้านกาแฟคักที่ไหนนะมึง
รถน้ำเข่าบ่นี่